สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนูนะครับ กับ เชฟชัยนะครับวัยรุ่นลาวาเมนูง่ายๆครับ เป็นกับแก้มก็ดีนะครับ นี่ครับ เพียงหนึ่งร้อยบาทครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นประเภท ไปซอซื้อเอ็นไก่บะหมี่ครับเลยไปเอาเศษไก่มาแทนนะครับ แล้วนี่ก็ จะเป็น
เครื่องในไก่
ตับ ตับไก่เครื่องในไก่นะครับ เดี๋ยวผมจะมา ทำการล้างก่อน นะครับทำการล้างนี่คือกะละมังนะครับ กะละมังเอาละครับล้างมาเรียบร้อยนะครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเชฟชัยนะครับจะทำการหมักนะครับ หมักเครื่องในไก่ นี่จะเป็นสูตรของเชฟชัยเลยเอา หมักด้วยแป้ง นะครับ
อันนี้มันแป้งทาตัวไอ้ควาย
ก็หอมเย็นเนี่ยเพื่อนบอกแป้ง
เอาขิงใส่นะ นี่ใส่จริง
อ๋อครับผมปัจจัยเนาะ
มาได้
ครับผมอันนี้สำหรับแป้งทาตัว
เออ
นะครับนี่
เอออันนะ
แป้งชุบทอดเนี่ยเอ่อเอาเอาเคี่ยวแกะเลยครับ แกะเออแกะให้กับมันเป็นการ ทำไปแล้วเคี่ยวเขาเคี่ยวเขาหูใช่หรอ ก็ เออแกะเลยดึงแท้ๆเลย มันแบบได้เคี่ยวผมมาดีผมเจ็บเคี่ยวนะ
ถ้าห้าซ้ำเจ็บละขิงก่อน
เออเอาซี่เดียวเลยค่ะคือมันใช้งานได้ก่ะดู
เออมาได้ ไอ้ควาย
มันได้ลองหอย้านเอาไปได้อ่ะ
เออมาได้
อ่าเดี๋ยวขยำนั่ง แต่ที่จริงอ่ะ ถ้าเราหาองศามันได้นะเนี่ยลองคอลองคอ แน่จะได้นะเฮ้ยจับล็อกพอดีเลยแหละ
มาได้ เออ
มาได้หรอ
มาได้
อ่ะเดี๋ยวผมใช้เขี้ยวผมเนาะ
เออ
แล้วคุณทำมาคือทำ
เคี่ยวเต็มปากหาว่าเคี่ยวมาดีนี่ได้เอาหล่นสักซี่ป่ะ
กูเลยเลย
เอาละเอา
อ่ะก็เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นถ่ายมาเอา
อืม
ทำได้ มาได้เนี่ยลุงชัยเนี่ยคอลุงชัยกลับไป
มานี่ เดี๋ยวให้ไปปาดให้
โอ้ไม่ต้องครับ บอกใจเที่ยวเหรอ
นะมาเคี่ยว
ที่เดียวที่ที่แปลงที่สุดในปากคุณนะ
มันบอกแป้งไงเนี่ยมันจะควันไปรุดละ
อ๋อมาได้หรอ โอเคอ่ะ ทำวิธีการมักเลยอ่ะ รับประกันว่าน่ากิน
อืม
มา เอายัง
เอา
เล่าลุงชัยขยำยะ
อืม
บอกอ่ะ
บอก เดี๋ยวก็ทิ้งเยอะ ไอ้ควาย
บอกบอกใส่หมวกเขาไปใหญ่
แต่มา
อ๋อ อ๋อ
มานี่มานี่
เอาครับผมใส่ใส่นักๆหน่อย ถ้าใส่นักมันก็จะกรอบเนาะครับผม ใส่แหมหน่อยบอก
อืม
ใส่นักๆใส่มดแล้วบอก
หมด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปซื้อมาแหมสี่ห้าซองเนาะไปใส่ ลำใส่แป้งหนักเนาะ บอกก็ใช้ได้บอกเขาไปซื้อบอก
เพาะ
ฮะ
เพาะ
ปอปอนี่ใส่แตน
อืมได้แหละ
ใส่ด้วยบอก
เราใช่แหละ
แล้วไข่ห้างเรียก
ทิ้งเนี่ยครับ ทิ้งใส่ทิ้งก็กินคนเดียวทิ้งกัน
ครับผม อันนี้ขั้นตอนการมักนี่ลุงชัยมักประมาณ สองปี แล้วก็ทอดก็ไปใหญ่มักก็ได้ครับนี่นี่ถามความรู้ไปได้ผมก็ได้ความรู้
อืม โอ้
นั่งนั่งนั่งครับ
คำ คำเดียวก็เอาไปทอดได้ละ
อ๋อ มักบะเมินก็ครับ
เอามือ
แล้วการใช้ไฟแล้วครับไฟนี่ลองลองสนทนาครับผมครับ ผมเป็นผู้อยากรู้ ไฟนี่เราใช้ อุณหภูมิมันเท่าใด
อ้าหมูอุณหภูมิอุณหแกมเนี่ย
ไม่ใช่จะฮื้อจะฮื้อมันลำนะ
อืม
แล้วแล้วเราจะทอดด้วยการ อย่างไรทอดด้วยเตาถ่านหรือว่า เขาจะทอดด้วยเตาแก๊สอันไหนดีกว่ากันอันไหนกินอันไหนกินจะหอม
เตาแก๊ส เตาแก๊สนะ
เตาแก๊สผมถามผมอยากได้ความรู้จากพ่อชัยเนี่ยอยากได้ความรู้จากลุงเนี่ย
เออได้เลย
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวฟังผมพูดก่อน อ่าถ้าเราทอดด้วยเตาแก๊สมันจะมีกลิ่นหอมก็
มี
แล้วเขาถ้าเขาทอดด้วยเตาถ่านเนี่ยอันไหนมันจะหอมกว่ากันผมแค่อยากหูมาได้
มาหูเหมือนกัน
อ้าว ถ้าเขาใช้เตาแก๊สมันก็จะเปลืองแก๊ส ถ้าเขาใช้เตาถ่านมัน
มาก็เปลืองท่าน
อ่าขอโทษ
แม่นอ
แม่นแล้วเขาใช้อย่างทอด
ใจละคุยกับอะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูหน้าตานะครับการทอดนะครับ ครับผม โอ้ลุงชัยนี่มันทำกับข้าวมาเลยน่ากินแท้ ยอมแท้ นี่นะครับ สูตรวัยรุ่นลาวานะครับ ร้อยเดียว ก็เสียวได้เลยระวังน้ำมันจะคว่ำใส่แค่ ครับผม น้ำมันนี่ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่โหนะเราทอดต่อได้อย่าง
ได้อยู่
เดี๋ยวลองเอามือเขาจุ่มพอแล้วครับ
แล้วทิ้งเงี้ยมาลอง
บอมันฮ้อนแต่ฮ้อนเล่นผมก็หูไปได้ ซ้ำนี่อย่างก็ โอ้มาเถอะเอาตวงเอาตวงทั้งลูกครับผม น่ากินขนาดเนอะครับ เชฟชัยเนี่ย ใครผ่านไปผ่านมานะครับ ขอแวะซื้อกันได้ครับขอเอาสองร้อยไปแล้วครับจานนี้ครับ เนาะเอาของให้เห็นร้อยอืม ไก่ไปไก่มาเอาพร้อมกันอ่าครับผมไปบนหลัก เอฟ ซี เนี่ยพ่อเหี่ยงใช้มาป่ะ อ่าได้ยินอยู่อ่ะยินได้ยินเหรอ ใจเย็นนักแกเนี่ยคนเท่านี่นะ ครับผม โอเคครับผมจบคลิปเนาะ
ครับผม
ครับผมโอเค ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม ดูหน้าตา แค่เตียวลงงมเลยก็ได้ครับลุงชัย